สวัสดีค่ะ แม่เนียมมาแล้วค่ะ วันนี้ จะพาทำแกงส้มชะอมไข่นะคะ นี่ชะอมค่ะ ใช้ไข่สองฟองค่ะ แกงใส่ถั่วฝักยาว อันนี้พริกแกงส้มนะคะ อันนี้เนื้อปลาทูค่ะ แกะเอาแต่เนื้อ เราก็จะโขลก พริกแกงส้มนี้นะคะ ใส่กับปลาทูก่อน เพื่อให้น้ำแกงมันข้นๆนะคะ มาตำกันเลยค่ะ พริกแกงเนี่ยใช้สองช้อนโต๊ะนะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะ พริกแกงลงไป อันนี้ง่ายๆสไตล์แม่เนียมนะคะ แล้วก็เนื้อปลาทู เนื้อปลาทูเพื่อให้น้ำแกงมันข้นค่ะ นี่เราทำถ้วยเดียวนะคะ ทำถ้วยเดียว ตำค่ะ ตำ ไม่ต้องเอาละเอียดนะคะ ตำพอเนื้อปลาทูกับพริกแกงมันเข้ากันก็ใช้ได้แล้วค่ะ แค่นี้ พักไว้ก่อน ใส่ถ้วยพักไว้ก่อน พักไว้ก่อนค่ะ ทีนี้เราก็ ในเมื่อเราจะแกงส้ม ชะอมไข่ใช่ไหมคะ เราก็ต้อง เจียวไข่ก่อนค่ะ เจียวไข่ใส่ชะอมก่อนนะคะ เอากระทะมาตั้งไฟ กระทะมาตั้งไฟเลยค่ะ มองเห็นไหมคะ มองเห็นไหม มองเห็นไหม ปรับกล้องนิดนึงนะคะ ขออนุญาตค่ะ ให้กระทะมันเข้ากล้องก่อน โอเค เปิดไฟเลยค่ะ ให้กระทะร้อนนะคะ เจียวไข่ใส่ชะอมก่อนนะคะ แกงส้มชะอมไข่นี่ขั้นตอนจะเยอะหน่อย แต่ก็ไม่เกินความสามารถของเรา อันนี้ชะอมนะคะ แล้วแต่ชอบ ชอบน้อยชอบมาก ต่อยไข่ลงไปค่ะ ใช้ไข่สองฟองค่ะ นี่นะคะ ใส่น้ำปลานิดนึง นิดเดียวนะคะ นิดเดียว ตีไข่กับชะอมนี่ค่ะ นี่นะคะ ให้มันเป็นลักษณะนี้ แกงส้มชะอมไข่ ใส่ถั่วฝักยาวด้วยนะคะ กระทะเราร้อนแล้วน้ำมันลงค่ะ น้ำมันลง ใช้น้ำมันประมาณ สองช้อนโต๊ะก็พอนะคะ นี่ค่ะ กระทะร้อนน้ำมันลงก็จะร้อนพอดี วิธีเทสว่าน้ำมันร้อนหรือยัง อ่า ก็เกือบใช้ได้นะคะ ปรับไฟขึ้นมาอีกหน่อย โอเค ไข่ลงเลยค่ะ เกลี่ยไข่นะคะ ให้มันกระจายกระจาย มันจะได้ สุกเร็วๆค่ะ เอาให้หมดเสียดาย ใช้น้ำมะขามค่ะ ก็จะมีมะกรูดฉีกนะคะ ถั่วฝักยาวแล้วก็พริกแดง ใช้คะนอหนึ่งก้อนค่ะ แล้วก็หอม ตัดท่อนนะคะ แม่เนียมไม่ตวัดนะคะ กลับข้างอย่างนี้ค่ะ กลับข้างอย่างนี้ ไม่ตวัดค่ะ ไข่ได้อย่างนี้แล้วนะคะ เราก็ ยีออกเลยค่ะ เพื่อเราจะนำไปแกงนะคะ นี่ค่ะ ให้มันเป็นคำๆอย่างนี้เลย เป็นชิ้นๆอย่างนี้เลย อย่างนี้เลยนะคะ ค่ะ อย่างนี้เลย แล้วก็ใส่ถ้วยพักไว้ ใส่ถ้วยใส่จานพักไว้ค่ะ พักไว้ก่อนอย่างนี้เลยนะคะ เอาหม้อที่เราจะแกงส้มนี้นะคะ ตั้งไฟค่ะ ใช้น้ำห้าร้อยมิลลิลิตรนะคะ ใช้น้ำห้าร้อยมิลลิลิตร ไข่เจียวชะอมเราก็พักไว้ก่อนค่ะ ปิดฝา ปิดฝาให้น้ำเดือด แล้วก็เอาพริกแกงที่เราโขลกไว้เนี่ยมา มานะคะ รอ พอน้ำร้อนเริ่มจะร้อนแล้วก็ ใส่พริกแกงลงไป ในหม้อค่ะ ละลายละลายได้เลยนะคะ ละลายได้เลย ไม่ต้องให้มันเดือดนะคะ เอาพริกแกงส้มที่เราตำใส่กับเนื้อปลาทูเนี่ย ละลายลงไปเลยค่ะ ละลายลงไป มันก็จะออกมา ประมาณนี้นะคะ ใส่เนื้อปลาทูตำ ใครอยากใส่เยอะๆก็ได้เลยค่ะ คะนอ ที่เราเตรียมไว้เนี่ยลงไปค่ะ คะนอ ขออนุญาตใช้มือนะคะ ใช้มือ ปิดสักนิดนึง อันนี้เราไว้ ตอนเราจะ สุกเรียบร้อยแล้วเอาเนื้อปลาทูลงไปนะคะ ให้มันมีเนื้อสัมผัสของเนื้อปลาทูค่ะ อ่า อยู่หน้าเตานี้ร้อนนะคะ คนเป็นแม่ครัวเนี่ย เอาถั่วลงไปค่ะกับพริกแดง นี่สไตล์แม่เนียมนะคะ มะกรูดฉีกก็ลงไปค่ะ สไตล์แม่เนียมง่ายๆค่ะ ต้นหอมนี้ใส่ทีหลังค่ะ ปรุงรสเลยค่ะ น้ำมะขามเปียกนะคะ น้ำมะขามเปียก น้ำมะขามเปียกนะคะ ใส่ไปก่อน สามช้อนโต๊ะค่ะ น้ำปลานะคะ น้ำปลา ใช้น้ำปลานะคะ หนึ่ง สอง ใส่สองช้อนโต๊ะก่อนนะคะ เพราะว่าเราลงคะนอไปแล้วหนึ่งก้อน ทีนี้น้ำตาลเลยค่ะ น้ำตาล น้ำตาลทรายหรือน้ำตาลปี๊บก็ได้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ สองช้อนค่ะ แกงส้มสองช้อน แค่นี้ก่อนนะคะ แค่นี้ก่อน ให้ถั่วมัน นิ่มๆนิดนึงนะคะ ให้ถั่วนิ่มๆนิดนึง ปิดฝาให้น้ำเดือดขึ้นมาหน่อยนึงค่ะ ใช้น้ำเปล่า ห้าร้อยมิลลิลิตรนะคะ แล้วก็เตรียมไข่ที่เราพักไว้ตะกี้ เร่งไฟค่ะ ทำกับข้าวต้องใจเย็นๆนะคะ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ นี่น้ำก็เริ่มเดือดขึ้นมา น้ำเริ่มเดือดขึ้นมา เนื้อปลาทูลงไปค่ะ เนื้อปลาทู ระวังก้างนะคะ แกะให้ดีนะคะ แกะให้ดี เนื้อปลาทูลงไป ไข่เจียวลงไป พระเอกของเราก็คือไข่เจียวชะอมนะคะ นี่ค่ะ ไข่เจียวชะอม ง่ายๆสไตล์แม่เนียมเลยค่ะ เป็นไงคะ น่าอร่อยไหม แกงส้มชะอมไข่ ถั่วฝักยาว นะคะ น้ำแกงอาศัยจาก ปลาทูแกะนะคะ ปลาทู ชิมได้นะคะ ชิมได้ ชิมได้แล้ว ขาดเหลืออะไรเราก็เติมมาช่วงนี้นะคะ ความเปรี้ยวค่ะ ความเปรี้ยวต้องเพิ่มอีกค่ะ ตะกี้เราใส่ไปแล้วสองนะคะ เพิ่มไปอีกสอง ให้ต้องให้มันออกเปรี้ยวนิดๆนะคะ ถึงจะเป็นแกงส้มค่ะ ความเปรี้ยว ชิมอีกที ได้แล้ว ชิมให้มันถูกใจเรานะคะ มันก็จะออกหวานนิดเปรี้ยวหน่อยนะคะ เราก็ดูว่าถั่วเราก็นิ่มแล้ว ทุกอย่างมันใช้ได้แล้ว ให้มันเดือดปุดปุด นิดนึงก็ตักได้เลย แกงส้มชะอมไข่ นี่นะคะ เดือดขึ้นมา กินได้แล้วค่ะ สุกแล้วนะคะ ต้นหอมลงค่ะ ต้นหอมหั่นท่อนนะคะ ลง ปิดไฟค่ะ ปิดไฟ นี่สไตล์แม่เนียมนะคะ สไตล์แม่เนียม แกงส้มชะอมไข่ น้ำแกงอาศัยจากเนื้อปลาทูนะคะ จะได้เข้มข้นค่ะ ตักเสิร์ฟค่ะ ง่ายค่ะ นี่ ลูกโดดหน่อย น้ำแกงอีกหน่อย โอเคนะคะ แกงส้มชะอมไข่ค่ะ กินกับ ปลาทูทอดค่ะ เดี๋ยวจะทอดปลาทูอีกนะคะ โอเคค่ะนะคะสำหรับแกงส้ม ง่ายๆค่ะ สไตล์แม่เนียม ทีนี้ก็จะทอดปลาทูค่ะ แกงส้มเราก็ เสร็จแล้วกินกับปลาทูค่ะปลาทูทอด เปิดไฟค่ะทอดปลาทู โอ้ ปิดไฟยาก ใช้กระทะใบที่เราเจียวไข่นะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันนะคะใส่น้ำมัน ใส่น้ำมันสำหรับทอดปลาทูกินกับแกงส้ม น้ำมันเยอะหน่อยนะคะปลาทู ปลาทูเข่งนี้สี่สิบบาทค่ะ เข่งนี้สี่สิบบาท ให้น้ำมันร้อนนะคะ ให้น้ำมันร้อน เอาปลาทูลงค่ะ ปลาทูทอดกินกับแกงส้มค่ะ ง่ายๆ แกงส้มขั้นตอนอาจจะ จะเยอะหน่อยนะคะ แต่มันก็คุ้ม กับที่เรารอคอย กลับข้างค่ะ เอาแค่สุกก็พอค่ะ ไม่ต้องกรอบ เตรียมจานไว้ใส่ปลาทู เอาแค่ปลาทูสุกนะคะ ไม่เอากรอบค่ะ ปิดไฟค่ะ เอาแค่นี้ค่ะ แม่เนียมเอาแค่ปลาทูสุกนะคะ ปลาทู เป็นไงคะ แกงส้มชะอมไข่ เคียงด้วยปลาทูทอดค่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับแม่เนียมนะคะ เจอกันใหม่ในเมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ